สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ น้องรัชพาชมสวนบัวค่ะ สวนบัว นี่ก็จะเป็นแบบสวนหย่อมสวนหย่อมหน้าบ้าน สวนหย่อมหน้าบ้าน สวยงาม สวยงามค่ะ ปึ๊บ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 นี่ ก็จะมีนี่นะ ปึ๊บปึ๊บดูดู น้องบัวเขาก็ออกดอก กำลังงามทุกกระถางเลย นี่พาชมอ่างบัว สวน เล็กๆ โอเคค่ะ บัวงามทุกต้นเลย นี่ ออกดอก ไหนพี่คะ จะเป็น นี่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  ออกดอกค่ะ ออกดอก สวน ค่ะเห็นไหมคะ พาชมสวนค่ะ ชมสวนบัว สวยงาม สวยงาม สวนหย่อมหน้าบ้าน ก็จะเป็นสวนหย่อม ที่ หย่อมสวนหย่อม บ้านเรา มี ค่ะ สวนหย่อมอยู่หน้าบ้านของเรา บรรยากาศร่มรื่นร่มรื่น บัวด้วย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ดูอ่างบัวสิก่อน อ่างบัว กำลังงามเลยค่ะกำลังออกดอกงามเลย กำลังออกลมพัดลมพัด ลมพัดปลิวสวย สีช่อสวยงามมาก โอ้ดูดูดู ก็จะเป็นแบบ บรรยากาศสวน นี่สวยมากเลยเห็นไหมเขาออกดอกเขากำลังงามเลย กำลังงามกำลังงามทุกกระถางเลย นี่ก็ออกดอกอีกแล้ว เห็นไหมคะ กำลังงามทุกกระถางเลยอ่างบัวของเรา สวยงามมากเลย งามมากเลย ค่ะ